สนับสนุนรายการโดย Pixma G Series Printer แทงแท้จาก Canon
มาถึงซานโตรินีแล้วนะครับ เราต้องลองมาทานอาหารทะเลที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นอาหารดังของซานโตรินีเลย
โดยเฉพาะที่อยู่ตรงหน้าเราใช่ไหมครับแต่ก่อนอื่นนะครับถามชื่อร้านก่อนเผื่อแฟนๆจะมาเนี่ยจะได้มาถูกร้านชื่อร้านว่าอะไรครับ
ชื่อร้านว่าคาวาอาร์ตา
คาว่าอาชาโอ้โหชื่อเรียกยากมากๆ
ยากมากจริงเป็นภาษากรีก และนี่คืออาหารสไตล์เขาเรียกว่าเมดิเตอร์เรเนียน
อ๋อ
เต๋าอยากกินอะไรก่อนเลย
สลัด แต่ว่าจะเป็นสลัดอะไรนั้นเนี่ย สังเกตนะฮะ
สลัดปู
สลัดเนื้อปูครับ เนื้อปูนี่แบบว่า
นี่ไม่ใช่ปูม้านะครับ แต่เป็นปูทะเลเอเจียน โอ้โหดูเนื้อปูก่อน
นี่
ท่านผู้ชมครับ อืมอร่อยมาก
ผมชิมบ้าง
ปูมันสด
ต้องกินกับผักด้วยสลัดนะฮะ อืม
อร่อยไหม
รสชาติกลมกล่อมมากครับท่านผู้ชม ไม่เปรี้ยวไป
มีอะโวคาโดข้างในมี ผักเรียกว่าเป็นเลทเทส เต๋ามาลองจานนี้ดีกว่านี่ หอยแมงภู่อบเนยนะครับ อร่อยมาก ถึงจะตัวไม่ใหญ่แต่รสชาติเนี่ยคือสดแล้วก็เข้มข้น
เป็นไงครับรสชาติ
มันหอมดีอ่ะมันแบบว่าเหมือนใส่เนยแล้วก็ สดอยู่ข้างในบีบมะนาวเล็กน้อยใช้ได้เลยทีเดียว
อื ม เดี๋ยวผมขอชิมบ้างนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนี่เดี๋ยวผมของผมเนี่ยต้องมาคน นี่ฮะ ชุ่มซอสหน่อยนะครับผมที่เขาราดมานะครับ นี่นะครับ
อืมใช้ได้เลยโอ้แล้วยิ่งกินกับโค้กนี่ยิ่งอร่อย
อืม เขาใส่น้ำมันมะกอกไปด้วยนะพี่
ใช่ใส่น้ำมันมะกอกด้วยโดยเฉพาะที่ กรีกเนี่ยนิยมใส่น้ำมันมะกอกทำอาหารหมดเลย ผมมาลองปลาหมึกไหม
อ่า จัดหน่อย
เอาให้ทั้งหนวดเลยปลาหมึกที่เนี่ยอร่อยอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่เหนียวมาก
เฮ้ย คือ ครับ
แล้วก็ที่นี่เขาไม่ใส่สารฟอร์มาลีน
ฮะ
นะทำให้รสชาติของปลาหมึกเนี่ยมันนุ่ม อืม
อืม อร่อย พอย่างแล้วมีกลิ่น กลิ่นไหม้ๆนิดๆแล้วด้วยเนื้อเนื้อปลาหมึกเนี่ย
แต่นุ่มมากอ่ะ นุ่มมากนุ่มมาก
นุ่มด้วย กรอบด้วย
นุ่มมาก
เด้งดึงในปากครับผม
หอมไหม
แล้วน้ำซอสของเขาเนี่ย ปรุงมาได้แบบอร่อยมากถูกใจคนไทยแน่นอน
นี่เขาใส่ผักชีเล็กน้อยเนี่ยมีต้นหอมเล็กน้อยอยู่มันช่วยดับกลิ่น คาวเล็กน้อยอยู่เหมือนกัน
แต่ต้องดูเดี๋ยวผมขอชิมก่อน
อืม
ว่า จะเป็นยังไง เพราะผมเนี่ยชอบกินหนวดปลาหมึก นะครับ
ถ้าจะให้อร่อยมากขึ้นต้องบีบมะนาว อีกชิ้นหนึ่งแล้วไปชิมของหวานละ
อืม หนวดก็ไม่แพ้กันครับ เด้งดึงเหมือนกันในปากเหมือนเคี้ยวมันกรุบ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 ในปากแล้วแบบว่ารสชาติแบบว่า ฟินอะ
สดจริงๆครับ
ฟินเลย
อ่า นี่เขามีของหวาน จานนี้เต๋าต้องชอบแน่ๆ มันคือ พานาคอตต้าครับ อืม บอกเลยว่าหอมอร่อยมากมีส่วนผสมของชีสอยู่ข้างใน
ได้เลย
เต๋าต้องลองชิมดู
แต่ผมจะชิม เอาเป็นว่าตอนนี้เรารีบทานกันก่อนดีกว่าพี่เพราะช่วงหน้าเนี่ยเราจะหาของฝากไปฝากแฟนๆนะครับจากซานโตรินีเลยรับรองว่าต้องประทับใจแน่นอนครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน
ใช่ครับ
สวยต่อพี่อร่อยมาก
โหกินปูเนี่ยอร่อยเลยขอบอก อืม
ใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate yeah Wow.
พิเศษสุดๆ เฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษแบบ วี ไอ พี แปด วัน ห้า คืนที่จะพาคุณไปตามรอยรายการยังดินแดนแห่งเทพเจ้า และแหล่งกำเนิดอารยธรรมโลกที่ประเทศกรีซ เริ่มต้นด้วยพาคุณไปยังกรุงเอเธน เมืองหลวงที่เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมเก่าแก่กว่า สามพัน ปี เพื่อพาคุณไปชมอะโครโปลิส ป้อมปราการที่เป็นแหล่งหลบภัยอย่างเป็นทางการของนครเอเธน ต่อด้วยพาไปวิหารพาเทนอน วิหารที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่เทพีอาธีนา และพาคุณไปชมมหาวิหารเดลฟี แหล่งอารยธรรมกรีกโบราณ ต่อด้วยพาคุณไปชมมรดกโลกเมทิโอรา ที่เป็นสถานที่พำนักของนักบวช สร้างอยู่บนเนินเขาหินใหญ่สูงสง่า จากนั้นพาคุณไปยังเกาะซานโตรินี ที่เปรียบเป็นสวรรค์บนดิน ที่บรรดาคู่รักต่างโหวตให้เป็นสถานที่ที่โรแมนติกที่อยากไปที่สุด และพาคุณไปต่อที่หมู่บ้านเอีย หมู่บ้านที่ได้ชื่อว่ามีจุดชมวิวที่สวยที่สุดในเกาะซานโตรินี และปิดท้ายด้วยปาร์ตี้ที่สนุกสนานและประทับใจกับ Greek Night Party ด้วยการแต่งกายแบบชาวกรีกและรับประทานอาหารสุดหรู กับชาวท้องถิ่นที่มาต้อนรับท่านดุจญาติมิตร และตอกย้ำความเป็น วี ไอ พี ของคุณ ด้วยการพักโรงแรมแกรนด์เบเทจโรงแรม ห้า ดาวที่มีแต่เหล่าเซเลบริตี้มาพัก ทั้งหมดนี้กับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ย้ำอีกที เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก เดินทางวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรเข้ามาหลังรายการจบจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอดหมดนะครับ
The Ultimate.